อันนี้เป็นต้นเงาะนะครับ กิ่งพันธุ์เงาะ นะครับ นี่ก็เป็นเงาะเหมือนกันนะครับ อันนี้มังคุดครับ นี่ก็เป็นมังคุดนะครับ มาดูสตอสักต้นนี่ก็สตอนะครับ เดี๋ยวแต่งโคนเขานะครับ ส่วนของ นี่เจ้า ต้นโกโก้นะครับ ยังไม่สดใสเท่าไหร่นะครับ มองไปชมกาแฟดีกว่านะ กาแฟนะครับนี่ กิ่งไม้อื่นขึ้นแทน นะครับ กิ่งพันธุ์ กาแฟนะครับอาราบิก้าครับ เริ่มแทงยอด ใหม่นะครับ อาราบิก้านะครับ กาแฟก็จะปลูกไว้ในร่มนะครับ แนวของต้นยางนะครับ ก็สดใสอยู่ครับกาแฟ ครับ บางต้นก็ยังไม่ได้บางต้นยังไม่ได้มัดยอดนะครับ ก็สดใสอยู่ครับ เราพาเดินดูสวนเช้าๆนะครับ ยามเช้าของเรากาแฟครับ ปลูกเป็นทิวนะครับกาแฟเขาไม่ชอบแดดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น ต้นใบย่านางเขาเรียกใบย่านางนะครับหรือเถาวัลย์นะครับ เอาไว้แกงลาหน่อไม้นะครับ เราก็ทำอาหารนี้นะครับ ให้ยอดเขาขึ้นตามกิ่งไม้นะครับ เป็นพืชเถานี่เป็น เขาเรียกหญ้ารีแพรนะครับ ส่วนเราก็มีนะครับหญ้ารีแพรก็เนี่ยเราก็ปักเป็น นี่เขานะครับ จริงๆมีเยอะในสวนเรานะครับ เราค่อยๆพาชมแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่ครับ ใบยะนางนะครับ นี่ก็เป็นต้นข่อยเดี๋ยวเราจะขุดแล้วก็เอาใส่ กระถางนะครับ กาแฟนะครับ โรบัสต้านะครับอันนี้ ต้นนี้เฉาหนึ่งต้นนะครับใส่จะดิน เป็นที่ดินนี่ครับหนึ่งต้น งามอยู่ครับ กิ่งไม้ล้ม เจ้าโรบัสต้านะครับ ล่มหมดนะครับอยู่ร่มหมดโรบัสต้าก็แทงยอดใหม่แล้วนะครับ เหลือเรามัดกิ่งเขาใหม่นะครับมัดลำต้นให้เขาอยู่ที่ตรงครับ ต้นเหลียงครับ เหลียงก็แทงยอดแล้วนะครับ ผมชอบเป็น ใบเหลียงผัดไข่นะครับ ต้นเหลียง เหลียงครับ นี่ก็เหลียง นี่ก็เหลียงครับ อันนี้มะม่วงหิมพานต์ครับ มะม่วงหิมพานต์ครับ เราปลูกเป็นแนวยาวไปนู่นนะครับมะม่วงหิมพานต์ เรามาชมบรรยากาศรอบๆนี่บาดาลเรานะครับเขาขอบอกไว้จะไม่ทำปั๊มกับหลังคานะครับ ผมนี่คร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยว วันนี้ต้องไปทำงานนะครับวันนี้งาน ไม่หยุดนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เราทำงานนะครับ ในฟาร์มเรามาแต่เช้าครับแล้วก็กลับนะครับแต่เช้าเลย ครับงั้น เราขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับนี่เป็นสวนนะครับเป็นสวนผสมนะครับของจากฟาร์มมังกรแก้วของเรานะครับ ผมวันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2563 นะครับ อันนี้พื้นที่นี้ไร่ครึ่งนะครับ ปลูกเป็นสวนผสมนะครับ เราจะขอจบเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับ